อยุธยาฆ่าไม่ตาย ฝ้ายเป็นไรอะหนาวเหรอ
เปล่านี้ เอ็ม วี พี
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อนค่ะ เล่นตำแหน่งบีหลังค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ เล่นตำแหน่งหัวเสาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปีใหม่ค่ะ เล่นตำแหน่งหัวเสาค่ะ
ก็โดนนำไปสองเซตค่ะ แต่เราได้กลับมาสองเซตแล้วหนูเชื่อมั่นในทุกคนว่าเซตห้ายังไงเราก็ต้องได้ค่ะ
ก็สนุกค่ะ แต่ว่าในตัวหนูหนูยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะว่ามีบางช่วงที่อาจจะหลุดไปค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกันเล่นจนพาทีมกลับมาชนะได้ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้ตำแหน่งนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนอีกครั้งค่ะ ที่ช่วยกันเล่นจนเก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้ค่ะ
แมตช์นี้ก็ดีอยู่ค่ะ แมตช์หน้าหนูก็จะทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ ยากมากค่ะ เพราะว่าบล็อกเขาก็ใหญ่ บางคนก็ร้อยเก้าสิบอย่างนี้ พวกหนูก็ตัวตัวเท่านี้ แล้วก็ เอาชนะมาได้ก็ ลมยักษ์ค่ะ วันนี้กองเชียร์ดีมากค่ะ ส่งกำลังใจมาให้พวกหนูดีมาก ถ้าไม่มีกองเชียร์วันนี้ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงค่ะ เพราะว่ากองเชียร์เขาก็ดังเหมือนกัน
ปีที่แล้วพวกหนูตกรอบแปดค่ะ แต่ว่าปีนี้พวกหนูจะมากลับทวงบัลลังก์พวกหนูคืนค่ะ
รู้สึกว่าปีที่แล้วยังทำได้ไม่ค่อยดีค่ะ ผิดพลาดในหลาย ๆ เรื่องค่ะ แต่ว่าปีนี้เราก็เตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ เพื่อจะมาเอาแชมป์ค่ะ
ฝากบอกว่านัดหน้าพวกหนูเต็มที่แน่นอนค่ะ เพราะว่าพวกหนูอยากเข้ารอบรองชนะเลิศ แล้วก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ
ในแมตช์หน้าส่วนตัวหนูคิดว่าทำได้ดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่ามีเวลาพักแล้วก็กลับไปซ้อมพัฒนาตัวเอง
ก็ขอกำลังใจเชียร์พวกหนูด้วยนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาค่ะ พวกหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ